เอโยสวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย MALAGUTI MADISON หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ปี สองพันยี่สิบสองจดยี่สิบสาม นะครับผม คันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะ ชุดสีเดิมๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะ เป็นสีแดงด้านนะครับผม ตัดด้วยสีดำนะ สวยๆ เท่ๆ เลยนะครับ อ่ารถคือสภาพใหม่มากนะ คอนโซลยังดำๆอยู่เลยนะฮะ อ่า ตรงนี้อาจจะซีดนิดนึงนะ แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะครับผม ภาพโดยรวมคือสวยสุดๆเลย คันนี้ได้มาเป็นท่อเดิมนะฮะ อ่า ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผม ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับ ใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะ ไมล์แค่หลักพันโลเท่านั้นครับ ลูกค้ารถสวยสภาพดีมากๆเลยนะฮะ อ่ารถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลย เครื่องข้างเดิมนะ ข้างไม่ดังควันไม่ไหลแน่นอนนะครับ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเลขที่ไมล์กันหน่อยดีกว่านะครับ คันนี้นะฮะ เลขที่ไมล์อยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อย โลเท่านั้นครับผม มาฟังเสียงท่อกันหน่อยดีกว่านะฮะ ท่อเดิมนะฮะ เจ้าคันนี้นะ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ รถดีเครื่องไม่ดังนะ เครื่องแน่นๆ พร้อมขับขี่ใช้งานเลย คันนี้นะครับ ผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะ ขายอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผม สามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้นะ ยอดดาวน์ยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลย คันนี้นะฮะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะครับ ใครสนใจนะฮะ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย